จะหารายได้เล็กๆน้อยๆ โดยผ่าน Adsense เป็น Adsense เดียวกับใน YouTube นะคะ ใครที่มี YouTube อยู่แล้ว แล้วคุณต้องการเขียนบล็อกด้วย คุณไม่ต้องเปิดบัญชีใหม่นะคะ ใช้บัญชีเดิมนั่นแหละ ใช้ Adsense เดิมเลยนะคะ วันนี้เนี่ยโบ๊ทก็เข้ามาจัดการบล็อกใหม่ของโบ๊ทเหมือนกันโบ๊ทก็ขยันทำบล็อกเข้าไป เพราะโบ๊ทก็อยากได้ตังค์เพิ่มอะนะ เมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นนะคะโบ๊ทไม่เร่งไม่รีบโบ๊ทมาเจอสิ่งใหม่นะคะ ซึ่งเมื่อก่อนนี้โบ๊ทก็ไม่เคยทำนะ แล้วเดี๋ยวโบ๊ทต้องไปไล่ดูบล็อกเก่าๆด้วยว่าโบ๊ทต้องเปิดไหมนะ ให้คุณเข้ามาคลิกที่ earning นะ หาให้เจอแล้วกันว่า earning อยู่ตรงไหนนะคะทุกคน เวลาคุณเข้าไปในบล็อกของคุณเนี่ย คุณก็จะมีการจัดจัดแจงจัดระเบียบเซตค่าอะไรต่างๆเนี่ยนะ ตรงด้านซ้ายมือเนี่ยนะ คลิกที่ earning นะคะ แล้วตรงนี้เนี่ยเขาจะมีให้เราเลือกว่าเราจะเปิดหรือเราจะปิดโฆษณานะคะ ภาษาไทยเปิ้ลไม่รู้ว่าเขาขึ้นว่าอะไรนะ ภาษาอังกฤษก็คือ display ads on your blog อันนี้นะคะต้องเปิดด้วยนะ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วนะคะ ส่วนธีมนะคะ มีน้องถามเอาไว้โป๊ดแนะนำไปว่าคุณต้องทดลองธีมดูว่า gadget มันแสดงด้านหน้าไหมนะโป๊ดก็ไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าเราใช้ธีมใหม่ๆเนี่ย แล้วเรามีไอ้ตัว display แล้วเนี่ยตอนนี้ Data หายไปเพราะว่า <laughs> อินเทอร์เน็ตว่าโอ๊ตขาดขาดมามาไง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ อ่ะข้อมูลบทมาแล้ว คือโป๊ดคิดว่าถ้าเขามีระบบใหม่มาให้แบบนี้นะธีมอื่นๆก็น่าจะใช้ได้แหละนะ วิธีที่จะรู้ว่าได้ไม่ได้ก็คือต้องลองนะคะ ลองแล้วก็ดูซิว่าใส่ gadget อื่น เป็นอื่นๆที่ไม่ใช่ Adsense อะ gadget มันแสดงไหม ถ้า gadget แสดงโฆษณาก็ก็คงจะแสดงด้วย หรือคุณต้องใจเย็นๆทำไปเรื่อยๆ แล้วรอสักระยะหนึ่งเนี่ย ก็น่าจะมีโฆษณาให้คุณเห็นนะ อันนี้โบ๊ทบอกไม่ได้เลยนะ เพราะว่าโบ๊ทจะใช้ธีมธรรมดาเนี่ย simple ใช้ simple เลยนะคะ simple simple เลย ง่ายสุดนะคะ คราวนี้โบ๊ทจะลองไปดูในบล็อกอื่นนะคะ อันนี้ให้ดูก่อน บล็อกที่โบ๊ทจัดแจงตรงนี้นะคะ ถ้าคุณสนใจแวะไปหาช่อง YouTube โบ๊ทดูได้นะ คือ Oathka Diary นะโบ๊ทอ่านบล็อกเก่าๆให้ฟังสำหรับใครที่ไม่ชอบอ่านฟังเสียงเอานะคะ เอากลับมาที่เรื่องของเราโบ๊ทจะเข้าไปดูในบล็อกเก่าๆของโบ๊ทดูซิว่าไอ้ตรง earning นี่นะคะ มันเปิดไว้ไหมเนี่ยอันนี้เปิดไว้แล้วนะคะ เปิดไว้แล้วก็แล้วไป แล้วก็เช็คทุกอันเลยนะคะ มีกี่อันก็เปิดไป ตรงนี้ของโบ๊ทเนี่ยมันมีโฆษณาเข้านานแล้ว มันก็จะไม่มีปัญหาอะไร แต่อันที่ยังไม่มีเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นอันใหม่ๆนะคะ นะผมก็เช็คเข้าไปทุกอันเลยนะคะ ของโบ๊ทส่วนใหญ่จะเปิดโบ๊ทจะพลาดไม่ได้ไง เพราะถ้าพลาดก็เท่ากับว่าเราพลาดในการรับเงินไง ใช่ไหมทุกคน ขยันทำเข้าไปนะคะ แล้วก็พยายามตั้งใจ เพราะบางคนน่ะตั้งใจแต่ไม่มีความพยายามมากพอ เพราะว่าท้อแล้วก็ถอยไปก่อนไง คือเราต้องตั้งใจและพยายามด้วย พยายามทำให้ตัวเองขยันเขียนบล็อกเล่าเรื่องนะคะ ป้าโอ๊ตก็มีทั้งเขียนบล็อกแล้วก็เล่าแล้วก็แชร์ YouTube นะ นี่เขาบอกว่า looks like you have an AdSense account นะ แล้วก็เหมือนก็แบบว่าเออ ดูเหมือนเธอจะมีบัญชีอยู่แล้วนะ แต่เธอยังไม่ได้เชื่อมต่อนี่ไง เขาบอกว่ายังไม่ได้เชื่อมต่อเลย เพราะว่าก่อนหน้านี้โบ๊ทเข้าไปในบัญชี AdSense ของโบ๊ทแล้วเนี่ย มันก็จะมีแจ้งว่าเว็บอันนี้ของเธอยังไม่เรียบร้อยดียังไม่ connect คือโบ๊ทก็ยังหาไม่เจอเนี่ยโบ๊ททำไปก็หาไปเรื่อยๆทำไปหาไปเรื่อยๆนะทุกคนต้องเข้ามาดูนะ อ่ะ ก็ connect เรียบร้อย พอเจออันไหนที่ยังไม่ได้เชื่อมต่อหรือปัญหาเนี่ย เราก็ต้องเข้ามาดูเพราะว่าตอนที่โบ๊ททำเมื่อก่อนมันก็ยังไม่มีไอ้พวกนี้มันยังมันยังต้องแบบทำเองอะไรเอง แต่อันเนี้ยทางเทคโนโลยีอะทำให้ทางคนที่เขาทำบล็อกทำควบคุมเว็บไซต์ต่างๆ ก็ง่ายสำหรับผู้ใช้มากขึ้นนะนะ นี่โบ๊ทก็เปิดนะคะทุกคน อ่ะ แค่นี้ก็เชื่อมต่อแล้วนะคะ ต่อไป เดี๋ยวเขามีให้ save ไหมไม่มี save ข้างล่างอย่าไปคลิกนะทุกคน ข้างล่างคือ remove AdSense คือเราจะเอาโฆษณาออกนะ อย่าไปคลิกมันนะ มันก็มีเยอะแยะมากมายไปหมดนะคะ อันนี้มี view earning อันนี้เรียบเรียบร้อยแล้วเขาบอกให้ view earning นั่นแสดงว่ามันก็คงลิงก์ไปที่ AdSense หรือไปที่ไหนสักอันหนึ่งนะ นี่ไง อ่ะทุกคนเห็นตังค์ป้าโอ๊ตเลย <laughs> โอเคป้าโอ๊ตไม่มีอะไรปิดบังอยากดูดูโลด <laughs> นี่นะคะโบ๊ทก็รอรับเงินสิ้นปีนี้แหละ เพราะว่าโบ๊ทอะเบิกปีละครั้งนะคะ เบิกปีละครั้งนี่แหละ มันก็จะมีไซต์ตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันตรง AdSense นะคะ ดูบล็อกให้เรียบร้อยก่อน หมดหรือยัง หมดแล้วมั้งนะ ผมก็เขียนวนไปเรื่อยๆ เท่านี้นะคะ เราก็มีโฆษณาเข้าเรียบร้อยนะคะ มาดูที่หน้าหน้าบล็อกดูนะ สักอันหนึ่ง อันนี้เป็นโอ๊ตพีเตอร์สันนะคะ โอ๊ตพีเตอร์สันนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยโป๊ดก็จะแชร์วิดีโออ่ะมาเยอะ แต่ก็มีที่เขียนด้วยสลับกันไปนะ ทั้งภาพทั้งรูปทั้ง วิดีโอมีหมด แล้วใครที่เข้ามาในบล็อกโพแล้วเห็น โอ้โหทำไมโป๊ดมีโฆษณาเยอะแยะเลยเนี่ย ไม่ใช่เป็น Adsense ทั้งหมดนะทุกคน พวกนี้เนี่ยโป๊ทำ Affiliate ด้วยคืออ้างอิง เอาแบรนด์เนมเอาแบนเนอร์ไม่ใช่แบรนด์เนมแบนเนอร์ของเว็บมาใส่เพื่อถ้าใครมาคลิกแล้วซื้อโป๊ก็จะได้เปอร์เซ็นต์บ้าง แต่ว่าทำมาก็หลายปีแล้วก็ยังไม่ได้จากแบนเนอร์ตรงนี้สักทีก็ไม่เป็นไร เพราะว่า โป๊ไม่ได้มาอัปเดตเปลี่ยนเขาจะมีแบนเนอร์ให้เปลี่ยนเรื่อยๆโป๊ไม่ได้มาอัปเดตเนี่ยโป๊ ขี้เกียจ <laughs> เพราะบล็อกมันเยอะจัด ทำอย่างอื่นด้วยหลายอย่างไงนะคะแต่ถ้าใครขยันขยันคุณก็ทำได้นะโป๊มีวิดีโอสอนไว้แล้วว่าทำยังไงเกี่ยวกับแบนเนอร์ Affiliate อะไรอย่างนี้นะ เข้าไปหาดูนะ ส่วน ไอหัวกราฟิกตรงนี้เนี่ย ใครสนใจอยากทำนะ ก็เข้าไปที่นี้นะโป๊จำไม่ได้หรอกโป๊ใช้อันเนี้ยมาเนิ่นนานแล้วก็ไม่ได้ใช้ที่อื่นเลยโป๊ใช้ที่นี่ที่เดียวเลยนะ ใช้ฟรีนะทุกคนใช้ฟรี คุณก็เข้าไปที่เนี่ย glitter graphics dot com นะ แล้วคุณก็เลือกเขียนคำ เนี่ย แล้วคุณก็เลือกแบบตามที่มันมีนะ เนี่ย สมมุติพอใจแล้วเนี่ย คุณก็เลือก generate code นี่นะคะ ก็เลือก แล้วก็ให้ copy ไอ้ตรงนี้ เอาไปวาง เอาไปวางที่ไหน เอาไปวางใน เอช ที เอ็ม แอล นะคะ แล้วมันอยู่ตรงไหนยังไงผมก็ทำวิดีโอสอนไว้แล้วเหมือนกัน ไปหาดูนะทุกคน ไปหาดู ถ้าเราไม่เอาตัวหนังสือเราสามารถจะใช้ตัวอื่นได้นะคุณก็มาเล่นของเขา เขามีให้เล่นเยอะแยะเลยพวกเนี้ย เขามีสำเร็จ แล้วก็มี clip art แต่ถ้าใครมีเว็บอื่นที่ใช้อยู่แล้ว แล้วมันได้ไหมคุณก็หาด้วยตัวเองนะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ถ้าเขาให้แชร์ได้เนี่ย จะมีเป็นโค้ดหรือเป็นลิงก์ให้เราเอาไปใส่นะ ก็เข้าไปคลิกดูเดี๋ยวโป๊จะคลิกให้ดูสมมุติโป๊จะเอา ไอ้ตัวไอศครีมเนี่ย เนี่ยเขาก็จะมีอันนี้ copy to Facebook เดี๋ยวนี้มันมีเยอะแยะมากมายทางโปรแกรมเมอร์ของเว็บเขาก็ต้องมีการพัฒนาเพิ่มข้อมูล เว็บนี้โป๊ใช้มาแบบโอ้ตั้งแต่อยู่เมืองไทยอะจนโป๊มาอยู่อเมริกาปีนี้ปีที่สิบสองแสดงว่ามันอยู่ยาวนานมาก เพราะในบล็อกโอ๊ตมันก็ยังมีอยู่นะ ฟรีทุกคนฟรี นี่อันนี้ก็ copy ไปใส่ได้นะ สิ่งที่ควรรู้ก็มีเท่านี้ แล้วก็ เข้าไปที่ Adsense นะทุกคนเข้าไปที่ Adsense โป๊เจอตรงนี้เมื่อเช้าทำไปแล้วโป๊ก็มาคลิกคลิกเพราะว่า Adsense มันก็เปลี่ยนหน้าตาเหมือนกันนะ จากเมื่อก่อนนี้นะ ใครที่เพิ่งเริ่มทำใหม่ก็ไม่รู้หรอกว่าหน้าตาเก่าเป็นยังไงก็ไม่เป็นไรนะ นี่คือเราก็ต้องใส่บล็อกที่เราทำเข้าไปด้วยนะทุกคน คนต้องใช้เวลาในการศึกษานะ เพราะก็ดูไปเรื่อยๆ เพราะก็ยังไม่ได้เป็นแบบ professional หรือเป็นกูรูเป็นผู้รู้อะไรแต่อย่างใด ก็คือเป็นคนหนึ่งคนที่ต้องทำ เพราะเราต้องการสตางค์ใช่ไหม อ่านี่ก็คือโฆษณานะคะ เมื่อกี้โอ๊ตดูไปแล้วรอบหนึ่งนะ เขาก็จะมีให้เราดูว่าเออเนี่ย มันมีบล็อกอะไรที่เราเอาไว้แล้วทำไมมันมันมี off มันมี on เงี้ย เราก็ต้องเข้าไปดูเออทำไมมัน off ทำไมมัน on เงี้ยนะ ก็ต้องเข้าไปหาสาเหตุว่าทำไม see report unsaved report พวกก็ไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันเนี่ยพวกก็เพิ่งจะคลิกเนี่ยแหละ เออ มันมี off มันมี on เนี่ยมี earning เห็นได้ด้วย เนี่ยก็มีเงินเข้าเห็นไหมทุกคน เข้าทีละนิดทีละน้อยอ่ะก็สะสมเอาไว้อ่ะโป๊ก็เพิ่งมาดูครั้งแรกไอ้รายละเอียดพวกเนี้ย เพราะว่าไม่ค่อยได้เข้ามาดูบ่อย คือนานๆจะเข้ามาดูสักทีอย่างเงี้ย มีคนดูก็มีอยู่นะ หกสิบแปด คน สิบสอง คนเงี้ย ก็เข้าไปดูนะคะ มีประเทศบอกด้วยว่าประเทศไหนดูเนี่ย ประเทศไทยดูเยอะสุดอ่ะ ก็ว่ากันไป ประเทศอเมริกาเล็กน้อย มันขึ้นอยู่กับว่าบล็อกเราเขียนภาษาอะไรแหละ แล้วก็เข้าถึงคนกลุ่มไหน มันก็จะเป็นเหมือนแบบสถิติของเรานะ เดี๋ยวโบทดูต่อไปก่อนมีอะไรอีก เดี๋ยวโบทค่อยแก้ไข มันมีการแก้ไข edit ได้ด้วย ลองดูซิว่ามันจะเกี่ยวข้องกับที่บล็อกมัน off หรือเปล่านะ ตรงนี้ไม่มีอะไรนะคะ ก็กลับไป ไม่สามารถจะดูได้ เดี๋ยวโบทค่อยแก้ไขเองว่าทำไมมันถึง off ทำไมมันถึง on นะ แล้วก็ custom channel ตรงนี้โบทไม่รู้ว่ามันคืออะไรเหมือนกัน ยู อาร์ แอล channel ตรงนี้ก็คือเราสามารถที่จะใส่เข้าไปได้ตรงนี้นะคะ มันมี active อยู่แค่ เจ็ด อันโบทก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมมันถึง active แค่ เจ็ด อัน แล้วอื่นๆเป็นยังไงอะโบทลองใส่ไปสิโบทจะใส่ในของป้าโอ๊ตที่มันไม่เปิดเมื่อกี้ มันเป็นบล็อกใหญ่เลยนะ แต่ทำไมมันไม่มีโบทก็ไม่ค่อยเข้าใจหรอกว่าไอ้ที่มันมีมันคืออะไร นี่เขาบอกว่าโบทเคยมีอันนี้อยู่แล้ว มีซ้ำไม่ได้อ่ะโอเคก็ไม่ใส่ นี่นะคะ ไม่เป็นไรช่างมัน <laughs> โบทไม่เข้าใจหรอก แต่ว่ามันมีอะไรให้ใส่โบทก็ใส่ใส่ไปหมดแหละ เพราะโบทใส่ไปเนิ่นนานแล้วไง อันนี้ เอาไว้ให้ search อะไรสักอย่างก็ไม่รู้ inactive site เนี่ย ไอ้ตรง inactive site นี่แหละโบทต้องมาจัดการมันว่าทำไมมันถึง inactive อันนี้ ready แล้ว แต่ยังไม่มีโฆษณามั้ง เนี่ยแหละนะ แล้วก็ไม่มีอะไรแล้วมั้ง อันนี้คือบัญชีเรา ก็จะมีในการ setting อะไรก็ว่ากันไป Personal setting อ่ะตรงนี้เกี่ยวกับของเรานะเนี่ยมันก็จะมีแบบเนื้อหา หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์แชร์อีกต่างหาก แล้วก็เป็นเนื้อหาที่เป็นเจ้าของเอง YouTube เป็นเจ้าของเนี่ยแล้วก็เป็น Search ห้าสิบเอ็ด Publisher แชร์ก็แชร์ แชร์ แชร์หมดเลยนะ แชร์หมายถึงเขาแชร์ให้เรามั้ง Adsense ก็เท่านี้ Display Ad เขาให้เราเลือกวิธีการว่าไปแสดงลักษณะยังไงบนมือถือนั่นเองนะ อันนี้เขาบอกว่าแนะนำอันนี้ก็อันนี้นะ ก็คลิกเข้าไปดูว่าอะไรยังไงก็ไม่รู้เขามีอะไรให้ก็คลิกไปก็ create ไปเลย มันเป็นของใหม่อ่ะ you need to name your unit and เออ เอาเป็น Oathka ละกัน แล้วเสร็จปุ๊บเขาก็บอกว่าอะไรไม่รู้เนี่ย paste the code copy and paste the code unit between body tag tab เออตรงไหนก็ไม่รู้อ่ะ เอาไว้ก่อนว่ายังไม่ทำหรอก เพราะว่ามันมีรายละเอียดที่ต้องใช้เวลาในการศึกษา อะไรประมาณนี้แหละนะ แล้วก็มี custom channel อ่าอะไรพวกนี้เยอะแยะไปหมด เออ ตรงนี้เนี่ยที่มันยังไม่มีเนี่ย คุณที่บอกว่า เออทำไมโฆษณายังไม่เข้า คุณเข้ามาเช็คในนี้ได้เลยเนี่ย ถ้ามันยังเป็นตัวแดงอยู่อย่างเงี้ย ก็คือยังไม่ผ่านแหละ คุณก็ทำไปเรื่อยๆแล้วกัน ของโบทมันก็มีทั้งผ่านและไม่ผ่านเห็นปะแล้วก็บางอันก็จะเป็นว่า review เดี๋ยวกันนะ เนี่ยอย่างเงี้ย require review แสดงว่ามันก็อาจจะใกล้ๆแล้วอะไรประมาณนี้นะ แค่นี้เขาก็จะมีบอกว่าทำไมถึงยังไม่มีโฆษณาเข้าเนี่ยเขาก็จะบอกมัน inactive อยู่ เราต้องทำยังไงอะไรก็ว่าไป ตามนี้ก็ต้องอ่านต้องใช้เวลาในการอ่าน เท่านี้แหละ ที่อยากจะมาบอกวันนี้นะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ สร้างรายได้กันบ้าง เล็กๆน้อยๆนิดๆหน่อยๆเนาะพอเป็นกระใส <laughs> ไปแล้ว บ๊ายบาย